วันนี้นะครับจะพาทุกคนมาดู การปลูกผักชีลาวในสวนพริกนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ วันที่ 14 สิงหาคม พ.ศ. 2566 นะครับ บรรยากาศ ยามเย็นในสวนพริกนะครับ สวนพริกเนี่ยในสวนนี้นะครับ พื้นที่ประมาณ 1 ไร่เศษๆนะครับ ก็จะมีการ ปลูก ผักชีลาวนะครับ ผักชีลาว อยู่ในสวนพริกนะครับนี่ก็จะกำจัดวัชพืช ผักชีลาวเนี่ยใช้ระยะเวลาเนี่ยประมาณ 30 ถึง 35 วันนะครับ ถึงจะสามารถ เก็บเกี่ยวได้ แล้วก็ ส่วนพริกเนี่ยใช้เวลา จะนานกว่านั้นนะครับ ถึงจะได้ผลผลิตนะครับ ตอนนี้พริกก็ น่าจะเดือนกว่าๆนะครับ ก็เริ่ม จับช่อนะครับ เตรียม ออกดอกแล้วนะครับ ในส่วนของผักชีลาวที่หว่านเนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับวันที่ 14 สิงหาคม 1 กิโลนะครับไม่ใช่นี่ ถุงหนึ่ง5 กิโลนะครับ อยู่ที่ถุงละ200 บาทนะครับ ก็ถือว่า ในระหว่างที่รอ เก็บพริกนะครับ ก็ปลูกผักชีลาวแซมไปด้วยนะครับ จะทำให้เรามีรายได้นะครับไปด้วยก่อนที่จะเก็บพริกนะครับ และที่เพื่อนๆเห็น คล้ายๆไม้ขาวๆอยู่นะ ก็คือใช้ไม้ค้ำนะครับไอ้ตัวนี้ที่ไม่ได้ใช้ค้ำไม่ใช่อะไรนะค้ำยังไม่ถึงนะครับ ก็ตัดไม้ไม่พอจะต้องตัดมาเพิ่มอีกนะครับ มาค้ำต้นพริกทุกต้นเวลาพายุเวลาลมเข้ามา เขาสวยนะครับถ้าเขาสวยเขาโตขึ้นเนี่ยจะได้ไม่หัก นะ ก็ ในช่วงนี้จะต้องดูแลเป็นอย่างดีนะครับ และในระหว่างดู สวยมากเลยนะครับ และในระหว่างที่ ดูแลเนี่ยในระหว่างที่รอพริกออกหมากออกลูกออกอะไรเนี่ย เราก็สามารถเก็บ ผักชีลาวไปได้นะครับ ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับ เวลา 16:30 น.นะครับ บรรยากาศยามเย็น นี่คือสวนพริก นะครับ จังหวัดศรีสะเกษ 7,000 ต้นนะครับ ในสวนนี้และอีกสวนข้างๆเนี่ยเพิ่งปลูกได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ อีก 3-4,000 ต้น นะครับ ก็ กำลังผลัดใบนะครับ นี่ครับ ก็ยังไงเดี๋ยวจะได้มา บันทึกคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่า ผลผลิตปีนี้เป็นยังไงนะครับ แต่ปีที่แล้วเนี่ยปลูกแค่ 4,000 ต้นเนี่ยก็ถือว่าผลผลิต ได้เกินคาดนะครับ รวมถึงราคาก็พึงพอใจนะครับ ขอบคุณที่ เข้ามาชมนะครับ คลิปก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่จะ พาดูบรรยากาศนะครับของ ยามเย็นนะครับ แล้วก็ดูต้นพริก นะครับ ที่ปลูกไว้ครับ ก็สวยเสมอเลยนะครับ ก็รอดูว่าเนี่ยตอนนี้พายุยังไม่เข้าน้ำก็ยังไม่มานะครับ ว่าหลังจากน้ำมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะพายุเข้าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ภาวนาให้ ได้ผลผลิตที่ดีนะครับ ครับก็ จะปิดคลิปนะไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวก่อนปิดคลิปไปให้ดูอีกนิดหนึ่งนะครับ นี่นะผักชีลาวอันนี้ก็ใกล้จะเก็บได้แล้วนะครับ เหลืออีกนิดเดียวนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะเก็บนะ ถุงละ5 กิโล200นะครับ ปลูกยาวไปสุดนู่นนะครับ นี่ อ่ะยังไงได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าพรุ่งนี้จะเก็บได้เท่าไหร่นะครับ และรวมถึงตอนไหนที่พริกหมากและพร้อมที่จะเก็บ รวมถึงราคาในช่วงแต่ละเดือนเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ เพื่อนพี่น้องได้ดูนะครับ คลิปนี้ปิดไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ